อ่ะโอเค วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องของการคูณพหุนามนะเรื่องของการคูณพหุนามเนี่ยนะมันก็จะเริ่มจาก เอาเอกนามไปคูณพหุนามก่อนคำว่าเอกนามคือมีพจน์พจน์เดียวนะเป็นตัวคูณอย่างเงี้ยเนี่ยมีพจน์พจน์เดียวเป็นตัวคูณจะอยู่ข้างหน้าหรืออยู่ข้างหลังก็ความหมายเดียวกันเพราะว่าการคูณมีคุณสมบัติการสลับที่โอเคนะเวลาคูณเนี่ยครูจะสอนหลักการนิดนึงก่อนนะวิธีการคูณถ้าเป็นถ้าเป็นเอกนามเนี่ยคูณง่ายๆหลักการคูณคือหลักการคูณนะ เอาตัวเลขคูณตัวเลข เอาตัวแปรเดียวกันคูณตัวแปรเดียวกัน เข้าใจคำว่าตัวแปรเดียวกันคูณตัวแปรเดียวกันไหมก็คือถ้าเป็น x ก็คูณกับ x ถ้าเป็น y ก็คูณกับ y ถ้าเป็น p ก็คูณกับ p ถ้าเป็น q ก็คูณกับ q ถ้าเป็นตัวเลขคูณตัวเลขแยกกันเลยเวลาคิดแยกกันแล้วอย่าลืมอีกอันนึงก็คือคูณเครื่องหมาย คำว่าคูณเครื่องหมายแปลว่าอะไรหลักง่ายๆนะเครื่องหมายเหมือนกันคูณกัน ได้บวก เครื่องหมายต่างกันคูณกันได้ลบไม่ว่าจะสลับกันไงก็ตามเช่นลบคูณลบเป็น บวก ลบคูณบวก ลบ บวกคูณบวก บวกบวกคูณลบ ลบอ่าอย่างเงี้ยนะเวลาคูณคูณเครื่องหมายก็ส่วนเครื่องหมายตัวเลขส่วนตัวเลขตัวแปรเดียวกันส่วนตัวแปรเดียวกันเนี่ยคือเทคนิคง่ายๆเลยเพราะฉะนั้นเรามาดูข้อแรก นะเรามาดูข้อแรก ตัวนี้เรียกว่าเป็นพหุนามมีสามเทอมนะอันนี้เป็นเอกนามเวลาคูณนะ ลักษณะแบบนี้ล่ะเราจะใช้ลักษณะที่เรียกว่าเป็นการแจกแจงแจกแจงแปลว่าอะไรแปลว่าจะเอาตัวเนี้ยนะทั้งก้อนเนี้ยเข้าไปคูณทีละตัวคูณตัวนี้ก่อนเลยคูณเสร็จแล้วค่อยมาคูณตัวนี้แล้วค่อยไปคูณตัวนี้ โอเคไหม เราจะคูณทีละตัวอ่าอย่างเช่นตัวที่หนึ่งเวลาคูณคูณได้อะไรนะเวลาคูณครูบอกแล้วขั้นแรกเครื่องหมายคูณเครื่องหมายอันนี้เป็นบวกกับบวกไม่มีปัญหา ตัวแรกถ้าเป็นเครื่องหมายบวกไม่ต้องใส่เครื่องหมายก็ได้ โอเคไหม เครื่องหมายตัวแรกเป็นบวกต่อไปตัวเลขคูณตัวเลขเท่าไหร่เอ่ยหกคูณห้าเป็นสามสิบนี่คือตัวเลขนะตัวเลขคูณเสร็จปุ๊บต่อไปก็ตัวแปรเดียวกันคูณตัวแปรเดียวกันอันนี้ x กำลังสองคูณ x กำลังหนึ่งฐานเดียวกันคูณกันเอาเลขชี้กำลังไปทำอะไรกัน บวกกันเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะกลายเป็น x กำลังสองคูณ x กำลังหนึ่งก็เป็น x กำลังสองบวกหนึ่งเป็น x กำลัง สาม นี่คือตัวที่หนึ่งเสร็จละคูณเสร็จละ มาดูตัวที่สองเวลาคูณครูบอกแล้วว่าเราจะเริ่มจากการเอาเครื่องหมายคูณเครื่องหมายก่อน อันนี้เครื่องหมายอะไรเลข สี่ เอ็กซ์ เครื่องหมายลบตัวนี้เครื่องหมายอะไร บวกบวกคูณลบได้ ต้องเริ่มจากเครื่องหมายก่อนเลย ตัวต่อไปก็คือ สัมประสิทธิ์หรือว่าค่าคงที่ที่อยู่ข้างหน้า สี่คูณห้าเป็น ยี่สิบใส่ยี่สิบไป ถัดไปก็ตัวแปรเดียวกันคูณตัวแปรเดียวกัน x กำลังหนึ่งคูณ x กำลังหนึ่งได้ x กำลัง สองนะเวลามันเริ่มคล่องปุ๊บมันก็จะง่ายอันนี้คือตัวที่สอง ตัวที่สามไหนว่ามาสิเท่าไหร่เอ่ย บวกนะใส่เครื่องหมายก่อนแล้วก็ตัวเลขคือสามสิบห้าแล้วก็ x จบแค่นี้นะง่ายๆสบายๆอันนี้คือตัวที่สาม โอเคไหม ถัดไปข้อสองนะคราวนี้จะเริ่มเร็วเลยนะ อ่ะขั้นแรกเวลาคูณได้อะไรเร็วว่ามาทีละตัวตัวแรก อ่าต้องมาด้วยเครื่องหมายก่อนนะ ลบลบเท่าไหร่เอ่ยเจ็ดคูณสอง สิบสี่ x กำลังสองคูณ x กำลังสาม x กำลังห้านะตัวแปรเดียวกันคูณตัวแปรเดียวกันแล้วก็ y อันนี้ถ้าไม่มีเลขชี้กำลังแสดงว่าเลขชี้กำลังเป็นหนึ่งเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็น y ยกกำลังหนึ่งคูณ y ยกกำลังสองเป็น y ยกกำลัง สามนะหลายๆคนจะพลาดนะเอ้ y ไม่มียกกำลังมันคือยกกำลังศูนย์หรือเปล่าวะไม่ใช่นะมันหมายถึงเป็น y กำลังอะไร กำลังหนึ่งนะอย่าลืมอย่าลืมนะถัดไปตัวแรกเสร็จปุ๊บตัวที่สองเริ่มจากอะไรเร็วเริ่มจากเครื่องหมาย ลบ คูณลบได้บวกใส่บวกเลยต่อไปตัวเลขเท่าไหร่ ยี่สิบเอ็ดตัวแปรแรก x กำลังสี่ y กำลัง สี่แล้วสุดท้ายหมดแล้วนะนี่คือตัวที่สองตัวสุดท้ายล่ะได้อะไรเครื่องหมายลบตัวเลข สี่สิบสองคูณ x กำลัง x กำลัง หก y กำลัง y กำลังหนึ่งสังเกตนะตรงนี้ไม่มีตัวแปร y แต่ตัวนี้มีตัวแปร y ยกมาเลยไม่เป็นไรนะอย่าหายนะแล้วก็ต่อไปตัวสุดท้ายมีตัวแปร z ด้วย อันนี้ก็เป็นคำตอบของข้อที่สอง ยังไม่มีอะไรยากโอเคไหม ต่อไปข้อที่สามไปเร็วๆเลยอ่ะว่ามาเริ่มต้นว่าไป ลบยี่สิบเออ p p กำลังห้า q กำลังอะไรอันนี้อย่าลืมกำลังอะไรอยู่หนึ่งอันนี้กำลังสามเป็นกำลัง สี่แล้วก็ r กำลัง สามต่อไปเครื่องหมาย บวกบวกอะไร แปด
กำลังสอง
อ่าอันนี้มี p แต่อันนี้ไม่มี p ก็ยกตัว p มาเลยก็เป็น p ยกกำลังสอง q กำลัง q กำลังหกแล้ว r ยกกำลัง สี่ จบ นะอันนี้คือการคูณที่มีตัวคูณเป็นเอกนามคำว่าตัวคูณเป็นเอกนามก็คือมี ก้อนนี้ก้อนเดียวนะตัวตั้งหรือตัวตัวคูณเนี่ยอันนี้เป็นพหุนามคูณเอกนามคูณทีละตัว โอเคนะ ผ่าน